แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พศ 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่นิตยสารรวยทั่วไทย ฉบับอุดมโชค รวยเร็ว รวยแรง รวยโลด แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มีนา 66 เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 8 รอง 2 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 20 24 26 80 84 และ 86 ให้เน้น 84 ชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 384 524 และ 986 ข้อมูลล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่น 3 รอง 2 และรอง 5 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 23 26 27 33 36 37 53 56 57 แนวทางเลขเด็ดโดยหลวงชิงชัย ทิศทางของดวงดาว ดวงดาวบอกโชคลาภ งวดนี้เลขเด่นจากดวงดาวให้เลข 2 เลข 3 และเลข 8 เลขอาจารย์ 9 สำนัก สูตรตารางนะคะ เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 3 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 627 721 และ 934 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 21 24 27 31 และ 34 เลขอาจารย์ 9 สำนัก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ต่อกันที่ใบนี้ค่ะ หวยคำชะโนดซองสีเขียว งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ 52 ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 5 รอง 9 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 52 56 57 50 92 93 96 และ 97 ส่วนชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 352 357 593 และ 597 ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่น 7 รอง 3 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 72 76 78 70 32 35 36 และ 30 หวยคำชะโนด ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขแอดจาดง่าว สูตรที่ 2 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ 55 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 74 71 77 84 81 และ 87 ส่วนชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 674 671 677 684 681 687 574 571 577 584 581 587 274 271 277 284 281 และ 287 แนวทางเลขเด็ดจากแอดจ๊าดง่าว ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขอาจารย์พี งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตัวกลับ งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 11 14 15 17 31 34 35 37 71 74 75 77 91 94 95 และ 97 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์พี ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขจับคู่ล่างแอดสมใจ งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ 55 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เลขชุด 2 ตัวล่างงวดนี้มี 39 49 69 31 41 61 34 44 64 35 45 และ 65 แนวทางเลขชุด 2 ตัวล่างจากแอดสมใจ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็แม่น ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ ม้าสีหมอก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 5 ให้วิ่ง 5 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 21 29 51 และ 59 ส่วนเด่นล่างงวดนี้ให้เด่น 3 ให้วิ่ง 3 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 03 43 08 และ 48 แนวทางเลขเด็ดจากม้าสีหมอก และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ